ดูเหมือนว่าประเด็นความเดือดในสังคมเกม FiveM กำลังระอุขึ้นอีกครั้ง เมื่อแฟนสาวของสตรีมเมอร์ชื่อดังจากเกม จี ที เอ FiveM ได้ออกมาโพสต์ว่าสามีของเธอเองนั้นไปมีสัมพันธ์กับสาวอื่นจนท้อง และที่เดือดไปกว่านั้นเลยก็คือ มีคนไปขุดเจอคลิป ที่เจ้าตัวของสตรีมเมอร์เคยสอนคนดูว่าคนเจ้าชู้นั้นมันไม่เท่ เรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปอย่างไร สาวคนดังกล่าวท้องจริงหรือไม่ เราไปดูสรุปเรื่องราวดราม่านี้กันเลยดีกว่าครับ สาวกกันดั้มห้ามพลาด G Fuel ออกรถใหม่กับทางกันดั้มและคอนทรารวมไปถึงยังมีจากแอนิเมะชื่อดังอย่างนารูโตะอีกด้วย ใครที่สนใจก็สามารถไปหาจับจองกันได้ แบบทั้งซองและก็กระปุกได้ที่ Gamery Shop บน Shopee รีบเลย สินค้ามีจำนวนจำกัด โดยเรื่องราวนี้ก็เริ่มขึ้นในวันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมา เมื่อแฟนสาวของสตรีมเมอร์เกม จี ที เอ FiveM ชื่อดังอย่าง RebirthzTV ได้ออกมาโพสต์ว่าผู้หญิงที่รู้จักจากการไปใช้บริการด้านความงามพร้อมกับสามีนั้น ได้ทักมาบอกว่าแอบมีความสัมพันธ์กับสามีของเธอมาได้ สาม เดือนกว่า และตอนนี้กำลังตั้งท้องสำหรับใครที่ไม่รู้จัก RebirthzTV นั้น เราก็จะเล่าประวัติของเขาย่อๆ ให้เข้าใจง่ายๆดังนี้นะครับ RebirthzTV เนี่ยถือเป็นหนึ่งในสตรีมเมอร์ชื่อดังของประเทศไทย โดยเขาก็อยู่ในวงการมาอย่างยาวนาน แถมยังเป็นหนึ่งในสตรีมเมอร์ที่ได้รับความนิยมที่สุดในแพลตฟอร์ม Twitch อีกด้วย และล่าสุดเมื่อปีที่แล้ว เขาก็ยังได้รับการจัดอันดับให้เป็นสตรีมเมอร์เกม จี ที เอ ไฟว์ ที่มีผู้ชมมากที่สุดในโลกอีกด้วย ซึ่งก็ต้องบอกว่าตัวของ Rebirth นั้น ตอนนี้ก็ได้แต่งงานกับภรรยาและก็มีลูกสองคนแล้ว และเมื่อมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น แน่นอนว่ามันย่อมทำให้ฝ่ายภรรยานั้นเสียใจเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นเธอก็ได้มีการเข้าไปคุยกับสามีว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือไม่ ซึ่งทางสามีนั้นก็ยอมรับตามตรงว่านอกใจ เมื่อโพสต์ของภรรยา RebirthzTV ได้เผยแพร่สู่สาธารณะแล้ว มันก็ได้มีผู้คนจำนวนมากเข้ามาให้กำลังใจเธอ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในเวลาเดียวกันเลยนั้น ก็คือการที่ผู้คนเข้าไปขุดเจอคลิปที่ RebirthzTV ได้สอนแฟนคลับของเขาในระหว่างไลฟ์สตรีมเอาไว้ว่า เป็นคนเจ้าชู้มันไม่เท่หรอก ไม่มีความเท่อะไรเลยสักนิด จะเป็นเพลย์บอยหรือส้นตีนอะไรก็แล้วแต่ เอาง่ายๆ ถ้าเป็นเพลย์บอยและผู้หญิงจะคบคุณ เขาก็จะไม่คบคุณจริงจัง คุณก็จะไม่มีวันได้รักแท้หรอก ซึ่งก็ถือเป็นประโยคคำสอนที่ดีสำหรับแฟนคลับของเขา แต่เมื่อเกิดเรื่องขึ้นแบบนี้ มันก็ทำให้หลายๆคนได้กลับมาตั้งคำถามว่าที่สอนไปนั้นทำไมตัวเองกลับทำไม่ได้
ผู้ชายเจ้าชู้อ่ะไม่เท่หรอกนะครับ ไม่มีความเท่อะไรสักนิดเลย มึงจะเป็นเพย์บอยหรือว่าส้นตีนอะไรก็แล้วแต่ไม่มีความเท่ ผู้ชายเพย์บอยอ่ะไม่เท่สักครั้ง ไม่เท่เลย เอาง่ายว่าผู้หญิงจะคบคุณจริงๆอ่ะ สมมติว่าคุณเป็นเพย์บอยอ่ะเขาก็จะไม่คบกับคุณจริงจังหรอก คุณบอกว่าอยากได้รักแท้ คุณก็ไม่มีรักแท้ถ้าคุณยังทำนิสัยแบบนั้นอยู่
อย่างไรก็ดี หลังจากนั้นทางภรรยาก็ได้ออกมาโทรไปคุยกับทางฝ่ายหญิง แต่ก็ยังไม่สามารถคุยกันได้อย่างลงตัว เพราะว่าฝ่ายหญิงนั้นมีท่าทีบ่ายเบี่ยง ไม่ยอมโชว์หลักฐานว่าท้องจริง แถมยังไม่เต็มใจที่จะไปตรวจครรภ์เพื่อยืนยันความจริงอีกด้วย แน่นอนว่าหลายๆคนเมื่อได้ยินข่าวนี้ก็รู้สึกผิดหวังกับทาง Rebirth จนแสดงความเห็นกันไปต่างๆนานาแถมยังมีการบอกด้วยว่าตัวของ Rebirth นั้นไม่ได้ยอมรับผิดแต่ยอมจำนนต่อหลักฐานต่างหากถึงกระนั้นล่าสุดทาง Rebirth ก็ได้ออกมา stream ชี้แจงบอกว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องจริงตอนนี้ยังไม่ได้เคลียร์กับภรรยาไม่รู้ภรรยาจะให้อภัยไหมแต่ทุกอย่างที่หามาได้จะยกให้ครอบครัวหมดเลยที่ทำลงไปไม่มีข้ออ้างอะไรทั้งสิ้นเป็นตัวของตัวเองล้วนๆถ้าอีกฝ่ายท้องก็จะรับผิดชอบหลังจากนี้จะไปเคลียร์กับภรรยาจะ stream ต่อไปหรือไม่ยังไม่รู้ขอโทษทุกคนที่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีและสุดท้ายก็จะออกจากแก๊ง เจ เอ เค ใน FiveM
การออกแก๊งผมน่าจะออกจากแก๊งนะครับ แล้วแต่น้องๆว่าจะทำไงกับผม ภายในเกมนั้นนะครับ แล้วก็ ฝากน้องๆด้วยนะครับน้องๆไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับมันคือตัวผม แล้วก็เรื่องผู้หญิงอีกคนนึงนะครับก็ตามที่ทุกคนได้อ่านโพสต์หรือว่าทุกคนได้รู้เรื่องแล้วนะครับ ถ้าท้องจริงๆผมก็พร้อมที่จะรับผิดชอบทุกอย่างนะครับแล้วก็เรื่องของของแต้วนะครับ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมสามารถทำอะไรได้บ้างตอนนี้ก็คือตอนนี้ผมก็คุยกันบ้างแหละแต่ยังไม่ได้คุยกันมากก็ยังไม่ได้เคลียร์อะไรกันมากเลยมันต้องใช้เวลานะครับแล้วก็เรื่องที่ผมจะทำได้นะตอนนี้ผมไม่รู้ว่าแต้วจะให้อภัยผมหรือเปล่านะครับก็คือทุกอย่างที่ผมหามาได้นะครับก็คือทุกอย่างเลยก็คือจะยกให้ทางครอบครัวหมดเลยใช่ครับก็จะยกให้ทางครอบครัวหมดเลยซึ่งผมไม่มีอะไรอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับที่ผมจะคุยแล้วก็เรื่องการ stream ของผมนะครับที่ผมคิดไว้นะก็คือผมจะไม่หาข้ออ้างครับทำไมทางทำแบบนี้ผมจะไม่หาข้ออ้างอะไรเลยนะครับมันคือตัวผมล้วนๆผมขอไปเคลียร์ของผมให้ได้ก่อนแล้วก็ตอนนี้หน้าที่ของผมคือต้องดูแลครอบครัวตรงนี้ก่อนแล้วถ้าผมพร้อมเมื่อไหร่หรือถ้าผมไม่กลับมาเลยก็ครั้งนี้เราจะก็นั่นแหละแต่ผมไปเคลียร์กับครอบครัวผมขอทำตรงนี้ก่อนและส่วนเรื่อง stream ก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เจอกันอันนี้ผมไม่ได้มาขอโอกาสนะครับ
ไม่ได้ขอโอกาส นั่นแหละนะครับสิ่งที่อยากจะบอกมีแค่นี้นะครับมีแค่นี้ผมจะไม่เล่ารายละเอียดอะไรที่มัน มาก ที่ทำให้หลายๆฝ่ายเสียหายนะครับ น้องๆน้องๆไม่มีความผิดอะไรครับ ถ้าคุณไม่ชอบผมก็ ผิดหวังกับตัวผมแต่ว่า น้องๆไม่ได้มีความผิดครับ ก็เราไม่รู้กันจะเจอกันตอนไหนนะครับ อาจจะเร็วๆนี้ก็ได้ หรืออาจจะนานกว่านี้นะครับ ขอโทษทุกคนจริงๆนะครับที่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี ตอนนี้สิ่งที่ผมต้องทำคือต้องไปดูแลครอบครัวก่อนแล้วก็ ไว้ไว้เราเจอกันนะครับ
หลังจากการชี้แจงในไลฟ์ดังกล่าวแล้ว ทาง Rebirth เองนั้นก็ยังไม่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวใดๆในเพจของตัวเองหลังจากนั้น แต่ว่าทางภรรยาเองก็ได้มีการอัปเดตเรื่องราวต่อ โดยบอกว่าฝ่ายหญิงที่เป็นประเด็นนั้นได้ไปตรวจเลือดมาแล้ว และก็พบว่าเธอนั้นไม่ได้ท้องจริง ซึ่งทางภรรยาก็ได้ให้ทนายดำเนินการเรื่องนี้ต่อ เพราะว่าไม่รู้ว่าฝ่ายหญิงนั้นมีเจตนาอะไรกันแน่ อีกประเด็นหนึ่งที่ทางภรรยาได้ออกมาเปิดใจเลยนั้น ก็คือครอบครัว แน่นอนว่าทางภรรยาเองก็ยังทำใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ได้ เพราะด้วยระยะเวลาที่คบหาและแต่งงานอยู่ด้วยกันมานานกว่า สิบ ปีเข้าไปแล้ว และครั้งนี้ก็เป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ และครั้งเดียวที่เคยเกิดขึ้นจากทาง Rebirth อย่างไรก็ดี แม้ว่าจะมีเรื่องราวที่เป็นประเด็นใหญ่เช่นนี้ แต่ทางภรรยาเองก็ยังคิดว่าทาง Rebirth นั้น สมควรที่รับโอกาส และเธอก็จะให้โอกาสกับทางสามีอีกสักครั้ง เพราะว่าเธอรักสามีมากๆ และอยากจะประคองครอบครัวให้ไปต่อได้อย่างมีความสุข ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่หลายๆคนนั้นให้ความสนใจไม่น้อย บวกกับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเอง เกม FiveM ก็ตกเป็นประเด็นอยู่หลายครั้ง แถมตัวของ Rebirth เองก็เพิ่งตกเป็นประเด็นดราม่าในกรณีเสกของในเซิร์ฟเวอร์แห่งหนึ่งใน FiveM จนต้องออกมาขอโทษกันยกใหญ่ จากนี้ต่อไปเราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าเรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะเตือนสติหลายๆคนเลยนั้น ก็คือการแสดงความเห็นต่างๆ ควรจะอยู่ในขอบเขตของคำว่าสติ เพื่อ save ตัวเองไม่ให้โดนฟ้องในภายหลังได้นะครับ แม้ว่าจะมีประเด็นนี้จนกลายเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากในโลกอินเทอร์เน็ต แต่เราก็ต้องยอมรับเลยว่า RebirthzTV เป็นสตรีมเมอร์ที่อยู่ในวงการมาอย่างยาวนาน และก็ประสบความสำเร็จไม่น้อย ซึ่งถ้าใครสนใจประวัติของ Rebirth แล้วก็เราได้ทำคลิปแยกเอาไว้แล้ว เพื่อนๆสามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ